สวัสดีค่ะ ทุกๆคน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบาสนะคะ เป็นวาสลีนกลิ่นดอกกุหลาบนะคะ ตัวตลับนะคะทำด้วยกระปุกไม้สักแท้นะคะ ค่ะ เป็นฝาหมุนนะคะ สามารถหมุนได้นะคะ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะหมุนปิดตลับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเปิดตลับหมุนให้ชมนะคะ เป็นวาสลีนกลิ่นดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ปิดด้วยทองคำเปลวนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลิ่นดอกกุหลาบหอมมากเลยค่ะ ชวนให้ใช้วัสดุหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มาจากกลิ่นดอกไม้ไทยค่ะ วันนี้ขอนำเสนอวาสลีนกลิ่นดอกกุหลาบมอญค่ะ สวัสดีค่ะ